สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับเราอีกเช่นเคยใน Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบ เย้ ก็คิดว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่ทุกคนหลายๆคนรอคอยที่จะเห็นบ้านหลังใหม่ของเรานะคะ ก็คือวันนี้จะเป็นคลิปการทำบ้านหลังใหม่ของเรา เป็นแบบว่าทั้งคลิปก็จะมีแต่การสร้างบ้านเท่านั้น เพราะเราใช้เวลาสร้างค่อนข้างที่จะนานมากๆ มากๆ มากๆเลยนะคะทุกคน ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าตอนนี้เราก็ได้ไปทำการ นี่นะ เอ่อ ทำการพรวนดิน ทำการเอาดินมาแปะที่มันแบบมีรูเป็นหลุมเป็นบ่อ เราก็ทำให้มันเรียบตรงนี้เลย ก็เหมาะกับการทำบ้านใหม่ของเรานะคะ และแบบบ้านเราจะสร้างก็คือแบบนี้เลยค่ะ และแบบบ้านนี้นะคะ เราได้มาจากการที่เราเคยสร้างแล้วในแมป เอ เอส เอ็ม อาร์ ของเรา ถ้าใครเคยดูนะคะ เราจะสร้างบ้านหลังนี้ในแมปนี้นะคะ อาจจะไม่เหมือนเป๊ะ แต่ว่าก็คล้ายๆนะคะ เพราะว่าทำไมเราถึงทำอยากจะทำบ้านแบบนี้ เพราะว่าเราชอบมันสวยนะคะ แล้วก็ถูกใจด้วย นี่เราได้เอามาทำเป็น stone brick นะคะ ก็คือเอา stone ของเรามาเผา แล้วก็มา craft เป็นแบบนี้ มันก็สวยดี แล้วก็เอามาวางเลยค่ะ คำเตือนเลยนะคะ เออ คำเตือนในเวลาที่ เอ่อ เริ่มสร้างแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะ เออ คำเตือนเลยนะคะทุกคน คลิปนี้อาจจะมีการ speed คลิปเกือบทั้งคลิปนะคะ เพราะว่าใช้เวลาในการสร้างประมาณ สองชั่วโมงได้ค่ะ เพราะว่าแบบว่าบางทีสร้างๆอยู่อุปกรณ์หายอุปกรณ์หมดเราก็ต้องไปหาอะไรเงี้ยทุกคน มันก็ค่อนข้างนานนะคะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ขอให้ทุกคนดูแบบเพลินๆไปนะคะ ไม่ต้องคิดไม่ต้องเครียดอะไรมากนะคะ ก็ตอนนี้ก็มาทำการวางนะคะ อาจจะไม่ต้องไม่ได้พูดถึงเรื่องบ้านอะไรมากมายนะคะ อาจจะพูดถึงเรื่องนอกเรื่องนะคะ เพราะว่าเราจะมาดูมาดูเพลินๆกันนะ ให้ทุกคนได้ดูแล้วเราก็ จะคุยพูดคุยกับทุกคนไปทั่วนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเรียนอย่างเช่นตอนนี้นะคะ เราเรียนเราเรียนแบบว่าค่อนข้างที่จะสบายแฮปปี้ขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าเราขึ้นปีสามแล้ว แล้วเราก็ได้เลือกสาย แล้วเรารู้สึกว่าเราอะพอใจกับการเลือกสายเรียนครั้งนี้มาก เพราะว่าเราเรียนสายมัลติมีเดียและเกมนะคะ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เบาลงไปมาก แต่มันก็ยังมีวิชาหนักที่เรายังแบบไม่ชอบอยู่ดี ก็คือการเขียนโปรแกรมอะไรอย่างนี้นะทุกคน โอ้ my god พูดแล้วจะร้องไห้นะคะ เราก็รู้สึกเครียดมากๆ เวลาเรียนวิชานี้นะคะ มันจะรู้สึกน้อยๆ เพราะว่าบางทีเขียนไม่ทัน พิมพ์ไม่ทันอาจารย์บ้างอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้เรื่องด้วย เรียนก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ว่าพอไปเรียนสายมัลติมีเดีย เรารู้สึกว่าเราชิลมาก แล้วมันก็แบบสนุกมาก เอ่อ รู้สึกว่าตัวเองเรียนถูกสายแล้วแหละ เอ่อ ขอระบายเรื่องเรียนแล้วหนึ่ง <laughs> ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เราจะพูดคุยกับทุกคนไปหลายๆเรื่อง และอยากที่จะบอกนะคะว่า มันมีเรื่องที่ค่อนข้างที่จะปวดหัวปวดกระบาลอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือเมื่อหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ไป เจอกับคนที่ค่อนข้างที่จะ แปลกหน้าแล้วเขาก็ทำปฏิกิริยาที่เราไม่ค่อยโอเคนะคะ ก็คือ การที่เขาแบบทำตัวเหมือนโรคจิตนะคะทุกคนเรื่องนี้คือแบบผ่านมาประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราก็รู้สึกเครียดมากแล้วเราก็ ไประบายกับเพื่อน ไประบายกับหลายๆคนนะคะ ว่าเราไม่โอเคมาก ก็ ตอนแรกไม่คิดว่าจะอะไรนะ ตามจริงคือเรื่องคือ มันเป็นเรื่องที่เคยผ่านมาแล้ว แล้วเราก็ปล่อยผ่านไป ไม่คิดว่าจะกลับมาโดนอีก อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละ มันก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่าตามจริงเรา คือพูดตรงๆว่า เกลียดความรู้สึกอะไรแบบนี้มากที่แบบเวลามีคน เดินตาม แล้วก็มีคนแบบมองด้วยสายตาที่ค่อนข้างที่จะไม่เป็นมิตรนะคะ ก็คือตามจริงอาจจะชอบเราจะรักเราจะแอบชอบอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะ ไม่เคยว่าเลย แต่ว่าถ้ามาทำ พฤติกรรมที่รู้สึกว่ามันรุนแรงอ่ะ พฤติกรรมที่ไม่โอเคอ่ะ อย่างเช่นการเดินตาม เอ่อ จริงๆแล้วอ่ะ เราก่อนที่เราจะ มาโดนเดินตามเนี่ย เราเคยโดน แอบถ่ายรูปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าเราอ่ะก็ปล่อยผ่านนะคะ เพราะว่าคนที่เขาทำอ่ะ เขาสติไม่สมประกอบนะคะ เออ ต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นคนที่สติไม่สมประกอบ เราก็เลยปล่อยผ่าน แล้วก็คิดในแง่บวกว่าเขาคงไม่เป็นไรมาก ไม่มีอะไรมากหรอก เขาแค่ เออ สมองเขาอาจจะไม่เหมือนเรา เราก็เข้าใจเขาอะไรอย่างนี้นะ แต่พอมาวันนี้เราคิดว่าเรื่องมันก็คือแบบนานแล้วอ่ะ เราคิดว่าเขาจะลืมเราไปแล้ว เขาจะจำเราไม่ได้ แล้วเพราะว่าเราออกจากโรงเรียนเก่ามาแล้ว เพราะว่าเราไปเรียนมหาลัยแล้ว เราก็คิดว่าเขาจะลืมเราไปแล้ว แต่พอเขาเจอเรา สิ่งที่เขาทำก็คือเขาเดินตามเราทุกคน What น่ากลัวมาก เอาจริงๆคือโคตรน่ากลัวเลย แล้วตอนนั้นอะเรากลัวมาก กลัวจนขั้นที่ว่าเราอะไม่ซื้อของนะ ซื้อแหละ แต่ซื้อของไม่ครบ เพราะว่าเราต้องรีบกลับบ้าน เพราะเรากลัว เรารีบกลับบ้านแล้วเราก็นั่นแหละ ของบาง บางสิ่งที่เราจะไปซื้อก็คือไม่ได้ซื้อ ก็คือนั่นแหละ ประมาณนั้นแหละทุกคน เฮ้ย ปวดหัวจะปวดนะ <laughs> แล้วตอนนี้ก็คือเราก็ต้องคิดอยู่ตลอดว่าเวลานี้เราก็คือแบบระแวงอะ คือระแวงตลอดว่าเราจะเจอเขาไหม ตามจริงคือเราไม่อยากเจอ ไม่อยากเห็น ไม่อยากให้แบบ ไม่อยากเจอ แล้วไม่อยากเห็นเขาทำพฤติกรรมแบบอะไรเงี้ย เพราะว่าทุกครั้งที่เขาเห็นเราเขาจะทำพฤติกรรมแปลกๆตลอดเลย คือมันน่ากลัวมากเลยนะทุกคน คนแบบเนี้ย แล้วคือเราก็ไม่แน่ใจนะคะว่ากฎหมายไทยจะทำอะไรกับคนที่สติไม่สมประกอบแบบนี้ได้หรือเปล่า <laughs> ก็นั่นแหละพอ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าอยากฟังอะไรต่อเดี๋ยวเราไปเล่าต่อในไลฟ์สดดีกว่า นั่นแหละทุกคนก็ถือว่าเราเจอเหตุการณ์อะไรมาค่อนข้างเยอะที่เราไม่ได้ลงคลิปอะไรเงี้ยที่เราพักไปนะ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าตอนนี้นะคะ เราได้สตูดิโอใหม่ก็คือเราทำการสร้างห้องนอนใหม่ แล้วก็จะมีอยู่ในเอาคอมไปไว้ในนั้นนะคะ ก็จะเออเป็นสตูดิโอเล็กๆของเราที่เราจะไว้อัดคลิปอะไรเงี้ย จะได้แบบอะไรดีๆหน่อย เออ ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้ว เหลือแต่เอาของย้ายของเข้าไปนะคะ แล้วหลังจากนี้ทุกคนก็จะได้ดูคลิปแบบดีๆหน่อย ไม่ต้องมีเสียงนู่นเสียงนี่รบกวนเยอะนะคะ ก็บางทีก็อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะนะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ แต่ว่าตอนนี้ได้สตูดิโอการอัดคลิปใหม่ คิดว่าน่าจะมีอะไรดีขึ้นกว่าเดิมนะคะทุกคน จริงๆคือแบบเรื่องราวเรามันเยอะมาก มันแบบมีเรื่องที่แบบอยากเมาท์มอยให้ทุกคนได้รู้มากเลย คือค่อนข้างเยอะ แต่ว่าจะเล่าให้ทุกคนฟังทุกเรื่องก็กลัวว่าจะโดนอะไรอย่างงู้นอย่างงี้นะคะ <laughs> คือเราค่อนข้างที่จะระวังกับการ การทำช่อง YouTube มาก เรากลัวว่าเราจะทำอะไรผิด ไม่โอเคไปอะไรเงี้ย กลัวมันจะไม่ดีอ่ะ ทำให้เกิดความเสื่อมเสียอะไรเงี้ย คือระวังสุดๆแล้ว นั่นแหละทุกคน เออ อันนี้ที่เราทำแล้วก็สร้างผิดนะคะ เราก็เลยทุบออก <laughs> จริงๆคือไม่ ไม่ได้พูดถึงเรื่องการสร้างบ้านเลยนะคะ ก็ให้ทุกคนดูเอาเพลินๆนะคะ ว่าเราสร้างแบบไหน แล้วเราก็จะเล่าให้ทุกคนฟังแหละ เพราะว่าเราคิดว่า เออ ทุกคนที่ฟังก็อาจจะ อืม เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเราก็สามารถคุยได้นะคะ ก็นั่นแหละประสบการณ์อะไรที่มันไม่ค่อยดีอ่ะ เราก็จะมาบอกต่อนะ เพราะว่าจะให้ทุกคนอ่ะ แบบว่าเตรียมตัว แล้วก็ระวังตัว ถ้าใครเจอแบบเรานะ คือมันน่ากลัวจริงๆ <laughs> ทุกคน ก็ตอนนี้นะคะ ก็เป็นขั้นตอนการทำหลังคาบ้าน ก็หลังคาแบบนี้คือกำลังฮิต และมันสวยมาก และถูกใจเรามาก เราก็ชอบมากด้วย เราก็เลยทำแบบนี้เลย นี่ สปีดคลิปเยอะนะคะ สปีดคลิปค่อนข้างที่จะแบบ เออ น่าจะทั้งคลิปก็ได้อะ เออ <laughs> เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปการสร้างล้วนๆนะคะ ไม่มีอะไรเลย <laughs> ทุกคนก็จะได้ดูแบบรัวๆนะคะ ก็จริงๆแล้วพวกอุปกรณ์อะไรพวกไม้เนี่ยที่ทุกคนเห็นเราใช้เนี่ยเราก็พยายามสะสมนะคะ เข้ามา เอ เอฟ เค แล้วก็ทำการตัดต้นไม้ไว้ ต้นไม้ไหนที่เราคิดว่าเราจะใช้ เราก็ใช้นะคะ แล้วก็ปลูก แล้วเราก็ตัดปลูกตัดค่อนข้างที่จะนานอยู่หนักหนาอยู่ เออ แล้วก็ <laughs> พอเวลาสร้างเราก็แบบได้สร้างเลย มันไม่ต้องแบบมีอะไรแบบต้องรอแบบของนู่นของนี่อะไรเงี้ยทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็มาทำการ วางพื้นวางอะไรให้มันโอเคขึ้นนะคะ นี่ชึบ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 แล้วก็อยากจะบอกนะคะว่าใครรอดูคลิปที่เราเล่นกับคุณเซฟอะรอได้เลยก็นี่แหละเราได้สตูดิโอใหม่แล้วเราก็จะได้อัดคลิปแบบดีๆแล้วก็จะได้เล่นกับคุณเซฟอาจจะอัดคลิปแบบดึกๆอะไรอย่างนี้เราก็จะได้ดูคลิปกับคุณเซฟบ่อยขึ้นแต่ว่าตอนนี้นะคะคุณเซฟเขาก็เรียนเนาะเราก็เรียนต่างคนต่างเรียนกลับมาก็เหนื่อยคุณเซฟก็ไปทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ยคือแบบโหทำงานแบบ สุดยอดจริง <laughs> นี่เรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้โครงสร้างบ้านเราเอ้ยไม่ใช่โครงสร้างดิตัวบ้านเราก็ได้ประมาณนี้แล้ว นี่แหละมันก็จะดูเหมือนวัดหน่อยนะแต่มันก็แบบอืมสวยอะ แล้วก็ตรงนี้ที่เรากำลังจะทำก็คือการทำทางเข้าออกประตูบ้านนะคะก็ตอนแรกคือทำไปแล้วมันไม่ถูกใจแล้วมันดูเล็กไปเราก็เลยทุบทิ้งทำใหม่ การสร้างบ้านการสร้างนู่นสร้างนี่ในเกม Minecraft ก็ต้องทำใจหน่อยนะคะเพราะว่าใช้เวลาทำค่อนข้างที่จะนานเลยแหละแบบว่าเราเนี่ยก็คือไม่ใช่คนที่จะสร้างเร็วนะคะแต่ที่ทุกคนเห็นเราสร้างเร็วเนี่ยคือการสปีดคลิปนะคะตามจริงคือเราสร้างช้านะ นั่นแหละทุกคนจะเอาอะไรมากขนาดเล่นเกมยังทำช้าเวลาเรียนอะช้ากว่านี้อีก <laughs> เวลาอาจารย์แบบว่าสอนไปนู่นแล้วเราบางทีอะไม่ทันจริงๆนะทุกคนคือแบบโอ้ยเราแบบ แย่เหมือนกันนะเวลาแบบทำอะไรไม่ทันอะ เออแล้วพอเราทำอะไรไม่ทันคนอื่นใช่ไหมมันก็จะรู้สึกแบบว่ากดดันจังเลยอะเขาไปนู่นแล้วเรายังไม่ถึงไหนเลยอย่างเช่นการเขียนโปรแกรมนะคะโอ้ยปวดหัวมากเลย <laughs> อยากให้ทุกคนสู้ๆในการเรียนนะคะแล้วก็เราก็อยากจบ จากการเรียนแล้วเหมือนกัน <laughs> ก็อีกปีเดียวนะคะขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะตอนนี้ก็ แนะนำให้ตั้งใจเรียนนะคะทุกคนแล้วก็แนะนำให้ทุกคน เลือกสายการเรียนที่เข้ากับตัวเองนะคะถ้าไม่อยากลำบากแบบเราเราก็ขอให้ทุกคนเลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราถึงเลือกมาเรียนสายนี้ตามจริงมันก็ชอบอะนะถ้าเกิดว่าเราเรียนมัลติมีเดียมาแบบจ๋าๆเลยตามแต่คือเราไม่ได้เรียนแบบมัลติมาตั้งแต่แรกเลยอะแล้วเพิ่งมาเปลี่ยนสายมัลติมันก็เพิ่งรู้ว่าเราชอบมัลติแบบสุดๆในการเปลี่ยนสายมาเรียนในปีสามครั้งนี้มันก็แบบรู้สึกดีขึ้นรู้สึกแฮปปี้ขึ้นนะคะ นี่หลังคาบ้านเราก็ประมาณนี้แล้วก็มาทำการแกะเปลือกไม้แล้วก็แกะให้หมดตรงไหนที่ยังเหลือก็อย่าให้เหลือ <laughs> แกะให้หมดเลยนี่แกะเปลือกไม้เพิ่มความสวยงาม เรียบร้อยประมาณนี้ทุกคนตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้ว ค่อนข้างที่จะพอใจสำหรับเรานะคะนี่เรียบร้อย แบบนี้ ว้าว ต่อไปสิ่งที่เราจะทำก็คือการตกแต่ง การตกแต่งนิดๆหน่อยๆไม่นิดหน่อยหรอกก็เยอะอยู่นะ <laughs> เนี่ยมันเป็นการตกแต่งแบบว่าให้มันบ้านมีมิติมีอะไรมากขึ้นเนาะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนชึบชึบชึบวางไปแบบนี้โอเคอันไหนไม่โอเคก็วางเอ้ยเอาก็ทุบทิ้ง เรียบร้อยแล้วดึกแล้วเดี๋ยวต้องไปนอนแล้วทุกคนนอนก่อน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ในระหว่างที่เช้ามาก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะทำการ <laughs> วางแล้วก็ทำการสร้างบ้านของเราต่อดูดิ อันนี้ก็วางประมาณนี้เราก็จะได้วางไฟนะคะ แบบนี้ถือว่าน่ารักมากนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็วางปุ่มไป นี่ชิปชิป โอเค วางไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุบลงไป แล้วก็วางปุ่มใหม่ โอ้ย วาง แล้วก็ทุบวาง แล้วก็ทุบงงมาก <laughs> โอเค ทุกคนได้ประมาณนี้แล้ว นี่ ทุกคนเป็นไง มันดูเรียบไปไหม มันดูยังไง แต่ว่าเรารู้สึกว่าน่าจะโอเคแล้ว แล้วก็รอบๆบ้านเราก็มาทำให้บ้านเราแบบดูมีมิติมีอะไรมากขึ้นนะ แบบนี้ ชิป ชึบนี่ มันก็จะดูแบบว่าบ้านแบบไม่โล้นเกินไป มันจะทำให้ดูแบบสวยขึ้น ตรงนั้นก็จะรู้สึกโล้น เราก็เลยทำการมาวาง อุปกรณ์เพิ่มเติมก็คือวางเหมือนตอนข้างหน้าเลยก็วางปกตินะคะ นี่ชึบ แล้วก็วางเอ่อใบไม้ต้องวางใบไม้ด้วย ขึ้นไปก่อน รู้สึกว่ามันจะต่ำไปก็วางตรงนี้ สามบล็อก แล้วก็ใบไม้วาง ชึบ เอิ่ม ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ต้องวางก่อน เอิ่ม ชึบ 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 เรียบร้อย แล้วก็ ทุบ ทุบไป โอ๊ย ตกเฉย <laughs> ไป ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลหน่อยในการทำบ้านตรงนี้นะคะ การตกแต่ง อ่ะ วางผิดไปอีกแล้วหนึ่ง ทุบออก โอเคทุกคน ก็นั่นแหละ อย่าลืมมาดูไลฟ์สดของเราด้วยนะคะ เราไลฟ์ทาง TikTok นะคะ TikTok ของเราก็อยู่ที่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ทุกคนก็ไปติดตาม TikTok เราได้ แล้วก็ไปพูดคุยเวลาเราไลฟ์สดได้ แล้วก็ถ้าอยากจะสนับสนุน โดเนท โดเนท ได้เลยค่ะ นี่ โอเค แบบนี้ถือว่าโอเค แล้วก็พอใจสำหรับเรา ก็มาทำการวางดินข้างในก็ทุบก่อน ทุบดินออกไปให้หมดเลย แล้วตรงนี้ก็คือเป็นรูด้วย <laughs> เราได้ยินเสียงซอมบี้นี้ไม่ต้องสงสัยเลยมาจากรูนี่นี่เอง แล้วก็เอาไม้สีชมพูมา เราจังหวะนี้ต้องใช้ไม้สีชมพูให้คุ้ม เพราะว่าบ้าน หนึ่งจุดยี่สิบ ไง คือมันโลกแห่งซากุระ เราก็เลยต้องทำให้เข้ากับธีมซากุระอะไรอย่างเงี้ยทุกคน นี่วางวางวาง สวยอ่ะ บ้านนมชมพู <laughs> สีชมพูไปเลยดิ แล้วก็ทำบันไดชมพูดำ ชมพูแบล็คพิงค์ เออ ดีนะเนี่ย เนี่ยวางวางวางแบบนี้ เป็นบันได เป็นบันไดขึ้นไปแบบนี้เลย เป็นชั้นบน ชั้นบนของเราเราคิดว่าเราจะทำเป็นที่นอน ข้างล่างก็จะเป็นที่เก็บของที่คาบของ นู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะ อันนี้ก็ประมาณนี้แหละ โอเค ประมาณนี้ถือว่าวางได้ เรียบร้อยทุกคน แล้วก็วางตรงนี้ปิดให้หมดเลย ตรงไหนวางผิดก็ทุบออกให้หมด <laughs> ชึบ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  โอ้ยวางผิด อยากตีมือตัวเอง ชอบวางผิดดีนัก ชึบชึบ เอิมชึบ วางวางวาง ชึบ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็ปิดให้หมดเลย ก็จะได้เป็นที่นอนของเรา ที่นอนก็จะอยู่ชั้นบน แต่ตรงนี้ก็มุดเข้าไปไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมาขุดทำเป็น อาจจะทำเป็นเหมืองที่ลงเหมืองไปอะไรประมาณนี้นะ เออ ไม่ก็จะทำเป็นที่ว่าที่เก็บของก็เป็นไปได้ แต่ต้องรอดูสถานการณ์ก่อน <laughs> นี่ตรงนี้ก็วางเพิ่มเติมไป เรียบร้อยประมาณนี้ก่อน เออ ตรงนี้ทุบ ทุบออกไปแล้วก็วางไม้แทน แล้วตรงนี้ข้างบนก็ขอติดเป็นฝ้าหน่อย เพราะมันดูแบบลึกขึ้น <laughs> เราก็จะทำแบบ เออ วางไฟเพิ่มความสว่างเพิ่มขึ้น จริงๆแล้วมีเรื่องเล่าอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน <laughs> แต่ว่ายังเล่าไม่หมดนะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ใครอยากมาพูดคุยกันได้ก็อย่าลืมนะคะ ในไลฟ์สดใน ติ๊กต็อก ของเรา เดี๋ยวเราจะมานะคะ กดติดตามไว้เวลานี้เราไลฟ์สดจะได้แจ้งเตือนนะคะ เออ ทุกคนลืมบอกไปว่าไอ้ต้นไม้นี้เราก็ได้มาจากตัวที่เราไปหามาก็คือตัว เออ เขาเรียกว่าอะไรอีกแหละ ลืมชื่อ <laughs> ที่มันมีน้องออนสลอตอะ เออ นั่นแหละเราก็ไปได้มานะ ช่างมันเถอะ ลืมปะ ลืมแล้วก็ช่างมันเถอะ <laughs> เออ อันนี้เราก็จะมาทำเป็นสแลบ เอ้ย ไม่ใช่สแลบ แท็บดอ พูดผิด เอาแท็บดอมาวางตรงนี้ เพิ่มความแบบมีมิติ layer อะไรประมาณนี้ เพิ่มขึ้น นี่ ชึบ มันก็จะดูเหมือนแบบมีคานไว้ยึดติดกับบ้าน เรียบร้อยแล้วทุกคน โอ้ย เหนื่อยมาก ทำนานมาก เออ ลืมบอกไปว่าเราก็ได้ตกแต่งเอาใบไม้อะไรไปวางข้างบนหลังคาให้มันดูแบบมีความแบบสวยงาม แบบดูเนี่ยเหมือนมีใบไม้อะไรอย่างงี้นะ ตรงนี้ก็วางพรมไป พรมนี้ก็ได้มาจากเหมืองนั่นแหละที่เราไปหาน้องออสลอตมานะ มันคืออะไรจำชื่อไม่ได้ <laughs> แล้วก็วางไว้นะคะ แบบนี้แล้วก็วางกล่องไว้ตรงนั้น เดี๋ยวคอยวาง แต่ตรงนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะตกแต่งอะไร เดี๋ยวเราคอยมาตกแต่งกันทีหลัง อันนี้ก็เป็นเตียงนอน แต่ตอนนี้ก็คือแบบขอพักก่อนทุกคนไม่ไหวแล้ว คือสร้างนานมาก เดี๋ยวเราเข้ามาตกแต่งทีหลังนะคะ นี่บ้านของเรา สวยมาก โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มานั่งคุย มานั่งสร้างบ้าน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะ แล้วก็มารอดูคลิปต่อไปนะคะ ว่าคลิปต่อไปเราจะทำอะไรกัน สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะทุกคน ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย